เบนซ์ ปุณยาพรสุดงง แชะภาพกับสงกรานต์ก็กลายเป็นดราม่าขณะไม่โสดแล้วยังถูกจับตามองอยู่ตลอดเวลาจริงๆสำหรับไฮโซหนุ่มแห่งอาณาจักรเขาใหญ่อย่างสงกรานต์เตชะณรงค์หวานใจของนางเอกสาวสวยแมท ภีรนีย์อย่างล่าสุดก็เกิดประเด็นในอินสตาแกรมของนางเอกสาวเบนซ์ ปุณยาพรเมื่อสาวเบนซ์ได้มีโอกาสไปเที่ยวพักผ่อนเขาใหญ่กับแก๊งเพื่อนๆพร้อมทั้งได้แชะภาพคู่กับไฮโซหนุ่มคนดังแต่ก็ไม่วายกับมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ป่วนถามสาวเบนซ์ว่าจีบสงกรานต์เลยหรืองานนี้สาวเบนซ์ไม่ปล่อยผ่านรีบตอบกลับทันทีว่าแค่ขออนุญาตถ่ายรูปกับเจ้าของร้านค่ะและแอคเคาท์ดังกล่าวก็ไม่จบแซะเบนซ์ต่ออีกว่านางแน่มากบอกเลยว่าไม่ทนเหมือนกันสาวเบนซ์ซัดกลับทันควันไปว่าเอาเวลาไปทำงานนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ